ยกอก ยกอกกึบ
เชิญนะครับ
ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สามรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดเลยขอขอบพระคุณท่านรองแม่ทัพภาคที่สองที่ได้
ก็มีข้อ เน้นย้ำจากท่านแม่ทัพ ท่านฝากมาก็ส่วนหนึ่ง ที่ให้พวกเราได้ได้นำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เชิญ
จำนวนหกครั้งการตรวจยึดการลักลอบตัดไม้จำนวนสองครั้ง การทหารกองบัญชาการทหารแขวงไซยบุรีและคณะการปฏิบัติอื่นๆที่สำคัญ ผู้บังคับการกองบังคับ
การศึกในพื้นที่ หกเยี่ยมบำรุง
นะครับเพราะว่าบางทีข่าวสารต่างๆที่เราได้รับบางทีหมายเองว่าของกองกำลังนะครับกลายเป็นข่าวปลอมก็ได้นำได้ได้
แม้ว่าตรงนั้นจะเป็นของเขามาเก่าก็ตามเพราะถือว่ามันปักปันยังไม่เสร็จ ของเรา เราไม่ได้คนไทยมันอยู่ใกล้เพราะเป็นพระเอกเราอยู่เบื้องหลังแล้วก็ประกอบกันไป ขยะแปดร้อยเมตรที่เลยเนี่ย แม่ท่านแม่ทัพก็ฝากมาให้ ให้หน่วยในพื้นที่เนี่ยให้ความสำคัญด้านงานข่าว ด้าน เรื่องแผนเรื่องแผนเผชิญเหตุ
ตรงหน้า ยกอกปึ๊บ มือลง
ผมก็เลยเสนอว่า เวลาจอดก็จะเป็นก็ประสานกับทางทหาร
ใช่อย่างนี้อันนี้ภูสอยดาวใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้เป็น
ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่เข้าไปไม่ได้
อำเภอนาแห้ว ไปยังบ้านลาดบ้านโป่งม่วงมาบ้านนาคา
ห้ากิโลเมตรสภาพถนนเป็นดินลูกรัง และสภาพและถนน
ถ้าถ้าเราจับได้บ่อยก็คงไม่กล้าเข้ามา
ที่การที่หนึ่งสร้าง
ก็ฝากความหวังไว้กับพวกเรา
แม่ทัพภาคที่สอง ลงหน้า ลง ไปเดิน
การร่วมกับ ทุกฝ่าย ทั้งท่านใน
บวกเปิดไปกินหมด
ผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านแล้วก็ใช้ชุด
มาที่ปากชม ล่าสุดเนี้ครับจะจะเอามาที่ปากชมครับ
เรียว เอา
นั้นผบ.ร้อยต้องรู้ภารกิจว่ากรณีที่ต้องใช้ เป็นในรูปแบบของ ที่เพิ่มเติมไปคือเรื่องทหาร ตั้งด่านอย่างเงี้ย เผลอหรือหลุด กระสุนลั่นโดนชาวบ้านเนี่ยเราจะหยุดไม่ได้เป็นชุดซึ่งออกปฏิบัติงานราชการสนามชายแดน
ปัจจุบันทำการติดตั้งอยู่ที่พื้นที่ตั้งอยู่ที่บ้านนาจารหมู่หนึ่ง